สวัสดี สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ ช่างเดช ชาแนล มาแล้วครับ ตามคำมั่นสัญญาที่เว้าไว้เมื่อเช้านี้ครับ ตกบ่ายมาแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง บ้องข้าวหลาม ที่เฮาตกคำมั่นสัญญากันว่าสิเว้าไว้เมื่อเช้านี้ ว่าบ่ายมาสิเฮ็ดข้าวหลามแจกกันครับ นี่ เบิ่งเลยครับ กำลังสิหาย กำลังสิหาย
ข้าวหลามอีก
โอ้ มาหลายแท้มื้อนี้
มันยังสิคู่กัน
โอ้ แซ่บคือเมื่อวานบ่ดอก
แซ่บกว่าเมื่อวาน มื้อนี้แซ่บกว่าเมื่อวาน เพราะว่ากะทิสองกล่องไปซื้อใส่อีก กะทิมาใส่อีกอยู่เนี่ย
บ่
ไปยังสดมา หวานมันเด้อนะ มื้อนี้หวานมันเด้อ
แม่น ต้มมันแล้วเจอข้าวสาร
แต่ยังหัว
เอาข้าวสารเพิ่มไปให้เรากินเนาะ
เต็มบังก็ได้ข้าวสารเดือดกรอบกรอบกรอบ
มันก็เลยนี่ไง เราไม่ได้แช่ด้วยแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทางนี้ถือ ถือ จักบั้งแล้ว นับแล้วบ่ อันพุ่นก็แม่นบ่ ที่ข้าวหลามเผาอยู่น่ะ
อันนั้นหลามปลา
นี่แม่นปลา
อันนั้นหลามปลา
หลามปลาพร้อม
แม่น มื้อแลงมีเมนูแบบว่า สุดยอดเลย
นี่หลามปลาพร้อม นี่วิธีเฮ็ดพี่น้อง วิธีเฮ็ดเฮาก็มาข้าวก่อน
มาข้าวก่อน
ใส่หยังแหน่ก่อน เอาบอกส่วนลักษณะใส่หยังแหน่
เฮามาข้าวถิ่มไว้ เฮาก็เอาน้ำตาลกับดี กับอิหยังก็มาข้าวไว้ คือเฮานึ่งข้าวนี่แหละ
บ้านใส่ดีงัว
<laughs> บาดนั้นก็เอาใส่กะทิกับน้ำตาลตีใส่กันให้มันแตก ให้มันแตกก็ใส่เกลือนำ
ใส่เกลือนำ
บาดนี้เวลาเฮากันนี่ เฮาก็เอาข้าวสารลงเลย แต่เวลาเฮาเฮ็ดเนี่ย เฮาต้องกรอกน้ำกะทิให้มันเนี่ย ให้มันเป็นสิ กรอกน้ำกะทิให้มันลอยเนี่ย แต่ว่าอันนี้มันลอยไป สิเอาออกจักหน่อย เนี่ย ให้มันพอดี มา น้ำกะทิต้องให้มันเสมอนี่ น้ำในบั้งข้าวหลามต้องให้มันบ่สุก แม่น เบิดติ ไปซื้อกะทิอีกอยู่ เจ้าต้องการแบบนั้นบ่แม่นบ่ จัดให้ มันนี่จัดให้พี่อ้ายแบบจุกๆเลย
เฮ็ดจะได้กินจังซี่
โอ้ย สิเหลือบ่ล่ะบาดนี้
เออ สิฝากอยู่ดอก ได้กินอยู่ดอก เพราะว่ามันอากาศมันเย็นอยู่ เถิงอยู่ดอก
ถึงบ่เนาะ
ป้าก็ได้
เผื่อว่าย่านเบิดบ่แรงนี่เดียวนี้
เออ เสี่ยงไว้ ผ่าอันนั้นก่อน
ผ่ากะทิ
ผ่ากะทิก่อน
ผ่ากะทิก่อนติ
มันแห้งกะทิน้ำมันแห้งแล้ว
แต่ว่า กรอกไว้ก็หลายแล้วเนาะ กรอกไว้
นับเบิ่งดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 มื้อนี้ 16 แล้ว
16
น่าสิได้เบิดประมาณ 20 ทั้งหมด 22
22
แล้วก็มีแต่บั้งใหญ่ๆแบบพี่
24
ปี
นี่สองบั้งหนึ่ง 24 24
อันนี้สิเอาสุดท้าย เพราะว่ามันบั้งใหญ่ มันเปลืองข้าว มันไว้ก็หนุ่มน้ำไว้ก่อน อย่าให้อากาศ
นี่ มาปีนี้ได้กินสมใจเนาะ
ก็ไม่บอก
สมกับมาแต่โดน
เดี๋ยวจะได้ชูฟังกันกินหยังแน่พี่น้อง จะได้ชูพี่น้องฟังแน่ มามื้อแรก มามื้อแรกกินลาบงัว
ถือ
น่ะ มื้อสองขั่วนก มื้อสามปิ้งไก่
เออ
กันไก่ ป่นปลา มื้อสี่
ไก่ครบยัง
ต้มไก่
ยังลาบเป็ดบ่
ลาบเป็ด บ่ บ่ลาบ
บ่ลาบ บ่ลาบ
บ่ลาบ บ่ลาบ
มื้ออื่นก็สิแม่นลาบหมูเนาะ
มื้อนี้สิลาบหมู เนื้อจุ่มสองมื้อติดกัน เนื้อจุ่มเฮ็ดมาแต่กรุงเทพฯ ให้พี่ให้น้องกิน อุ้ยหลาย กินครบทุกอย่าง จนเขาเจ้าเขามาแซวว่ากินครบทุกอย่างหรือยัง
โอ้ย นั่นนี่นั่นมันหลุดแล้ว
นั่น มื้อคืนนี่ก็ผัดปลาไหล
ขอบมันหลุดแล้วนั่น
เอาไว้จั่งซั่นเป็นหยัง เอาขึ้นเฮ็ดหยัง
เห็นบ่นั่น
มื้อคืนผัดปลาไหลกับหยังฮะ ผัดปลาดุก
ผัดปลาดุก
ข้าวเบิดหม้อหนึ่ง หุงข้าวหม้อ 2 ลิตรอะ พี่น้อง
แตกแล้วนั่น
เกลี้ยงบินลิ้น เฮ็ดสู่พี่น้องเพิ่นกินเพิ่นอยาก มื้อนี้หลาม กำลังหลามปลาอีก
แตกแล้ว นี่เอาสกอตเทปไปแปะไว้นี่
สิเสียงสนแซวกันในเด้อพี่น้อง มื้อนี้
เดี๋ยวไปเบิ่งข้างล่างมานี่ ไปเบิ่งอัน
มันสิปีใหม่กำลังตั้งเข้ากันตั้ง
ไปเบิ่งอันหลามปลา พี่น้อง
กำลังตั้งเข้ากินปีใหม่กัน
มาเบิ่งใหม่พี่น้อง มันข้าวหลามมาตั้งเรียงกันแล้วครับบัดนี้ เอ้ย เปิดข้าวหลาม 20 กว่าบั้ง แต่ว่านี่มันจักบั้งอยู่ตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 เอามาตั้งแล้ว 15 บั้ง มากินข้าวหลามนำกันเด้อครับ อันนี้ข้าวหลามนะครับ ฝั่งโน้นเป็นหลามปลาสี่บ้อง หลามปลาครับทางนี้ หลานชายกำลังกางเต็นท์ เพิ่นอีกเข้าดาวพุ่น ข้ามไปฟังพุ่นนะ คันอยู่ไกลคนปันนี่แหม เอ้ย กำลังกางเต็นท์ มื้อนี้เข้าดาวครับ สิเทแล้วบ่เนี่ย สิลองเบิ่งแล้วบ่
เทมันบ่ออก
มันบ่ออก เอา
แม่น เอายัดลง
ว่า
มันบั้งน้อย
เอาแนวตีก่อนซั่นน่ะ ตีอ้อมๆ
ตีแล้ว แต่ว่ามีแต่เอาผ้า ผ้า
ผ้าเลยบ่ มันแห้งติดบ่ ข้อยว่ามันแห้งติดแล้ววะ
มันแน่น มันแน่นแล้วมันก็แห้งติด มันบ่หลวมนะ มัน
เออ
หลวมๆ มาเท่
เดี๋ยวจะเบิ่งว่าเพิ่นเอาหลามปลาออกพี่น้อง มันแห้งติดคือคอบ่ออก เห็นทดสอบมึงกันนะ เอาบั้งใหม่มาทดสอบ บั้งนี่มันติด
ปลาตัวใหญ่กว่าบั้ง
ปลาตัวใหญ่กว่าบั้ง ยัดลง เออ คันบกๆ เลยคืออยู่ ผู้
สุกบ่ล่ะ
ย จักแล้ว คือหอมแท้บัด
หอมบ่
หอมเนาะ หอมหอม
บ่หอมนี่ได้ผิดกันอีก
เออ โธ่ ซิมมันกันหน่อย
เฮ้ย ไว้ซิมบ่
รสชาติ
เอาหน้าเจ้าน่ะซิม แต่คือว่าเอาผ้า คือออกเนี่ย
อ๋อ นี่ ตัวนี้
มัน
โมโหเด้อนี่
เทลองเบิ่งสองบั้ง
ปาด คือหอมเลยว่ะ หอมอีหลีตัว
หอมเนาะ
หอม
ครับ
กระแทกดากไอ้
เอาคือบ่เอิ้นสีพันยามานำ
สีพันยามารอบสอง
โธ่ เปื่อยคักโพด ตาทักเอ้ย
กระแทกดาก กระแทกดากท่านไอ้เบิด
นี่ นี่ อ๋อ นี่เคาะ
เดี๋ยวทำไมฟังเสียงอกๆ อยู่ กระแทกดากมัน ตบดาก ตบดาก
ตบดาก ตบดาก
ตบดาก ตบดาก
กระบอกเดียวได้สองเหรอ
ตบดากเว้ย ตบดาก
ปลาคอใหญ่อยู่ไสเนาะ ปลาคอใหญ่
ตบดาก ตบดาก
บ่ออกบ่ออกมาเป็น
นั่นดิ
บ่ออก บ่ออก ตบดาก
นั่นดิ ออกแล้วแล้ว
หัว พอหัวเราลงอยู่แล้ว เปิด
เป็นตาแซ่บเสียพี่น้อง ไปกินนำกันครับบัดนี้ พอแล้วเนาะตาทัก เจ้าบ่ผ่าตัวนี้บ่นี่
ผ่าตัว เดี๋ยวอยู่หั่น หัวหนึ่ง
เนี่ย มึงอย่าเว้าแผลเก่า <laughs> เดี๋ยวผัวเขาสิฆ่ากู
ผ่าเบิ่งกันนะ มันติดหม่องใด
มันตัวใหญ่ มันยัด เอากระสากยัดลง
บ่
เอา บ่ ผ่าตัวหรอ
จับผ่านะ จับกระบะมันตกดินนี่
เอียง เอียง
ได้กินบ่เนาะ หัวนี่ได้กินบ่เนาะ
กระเด็นใส่ดินแท้วะ
บ่ เจ้าเอียงใส่หาเจ้านั่น เอียงหาเจ้าว่าเอียง อุ้ย คือมุนเหรอวะ
มุนตัวเอาสากยัดตอนนี้แม่
สากยัดลง
โอ้ย เฉพาะมันคอบ่ออก
บ่แม่น
ไป
เอาไปบ่
ไปตัว
เอา ย่อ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 ไป
โอ้ย หอม
จับดีๆ หอม รสชาติตาทักเป็นได้ฝีมือบ่ ไปลองเบิ่งกันนะ เอา บาดนี้เรียบร้อยไปทุกอย่างแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่งก็มี
คันสิกินใส่ก็เกรงใจผู้ใหญ่เนาะ
ซิมก่อน ซิมก่อน โตเป็นแนวรสชาติว่า เว้าสู่ฟังดู
เดี๋ยวเด้อ
เอา นี่ฟางสบาย
มันต้องใส่น้ำนำ เค็มหรือจางบอกมาตรงๆ อย่ายูเทิร์น
ไม่ สำหรับผมก็โอเคเลยครับ
นั่น
อุ้ย
แซ่บหอม
แซ่บหอม มาไหมไอ้
นั่น
ให้ดีกี่เฮาใส่
นี่
เด้ เอาเบิดละตัวนั้น
เดี๋ยวมาใหม่
บ่ยากบ่ยากเรื่องนี้
เดี๋ยวมาใหม่
เขามีก๊อกสอง เฮ้ย ไอ้ทัก เจ้าไปไหนอ่ะ เซฟ
อันนี้ค่ะ
โอ้ย แมงวันเนาะ
รักเหรอนี่ ว่างเว้นขวดมาได้เลย เอา มันเข้าไปได้โบกหนึ่งเลยเด้
แต่
โอ้ย ไปเจอเราซีอีกบาทตาย กันไงบักปานซ้ำเนี่ย มันก็ด่ามันนะ มันเบิดขวดพอดี
พอดีเฮาซะ เฮาซะนี่
<laughs> ให้มันฮอด ให้มันฮอดปีใหม่บ่แดงเด้อ อย่าฟ้าวพากันสลบสไลด์ก่อนเด้อ
เขา ลงมาเลยโอ้เลี้ยวรถ
นั่งขายพี่
โอ้ย นั่งรถก็ถ่ายคลิป จะมันเอิ้นบ่เบิ่งมือเบิ่งหยังเฮา
ย่านอีหยังอยู่นี่ บ่มีหยังมาแท้ เฮ็ดถึงก่อนตัว
ขี่รถกายติกว่าห้อง
ฮะ
อีหยัง มา
มา มา มา
ย่านนกเป็ดที่เหรอย่านนกเป็ด
มาที่นี่ ไอ้ใบ ไอ้ใบอยู่ไหน ไอ้ใบ
เขาอยู่หน้าบ่ กำลังลงไป ว่าเขา
กินของที่เผาปลา
กินของเผาปลา เอ้ย ยังก่อน ล้ำ ล้ำ จับ จ้ว
แซ่บบ่ แซ่บบ่
เมื่อนั้นเอาไก่ลงมา
แซ่บ
เห็นทางซุ้มเต็มอยู่
เป็นไง เท่ แซ่บบ่เท่
แซ่บ แซ่บ เดี๋ยวสดก่อน
สดชิมมันกันนะ
ไปล้างมือก่อนจักหน่อยครับ ไปล้างมือก่อน
สุดยอดบ่
อ๋อ สุดยอด แซ่บแซ่บ
นัวดีว่ะ
ปลาคอใหญ่
เอ้ย ไก่เต็มที่อยู่
ปลาคอมื้อเฮาไปสูบแล้วพี่น้อง มันหลายๆ ได้กินหลายคาบเด้ ได้เห็นหลายคาบ ได้เห็นหลายคลิป
แมงวัน
เสียมาให้อีกอันนี้
แมงวันไหม
ได้ว่ากินลำบาก
เสียมาให้ 6 กิโลตัว
บ่
กิน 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 กิน
อ่ะ เฮาใหญ่บ่
เขาเย็นอุ่นอยู่ ว่าอยู่ปากกูไปเดี๋ยวจะสิกินเยอะ
มันสุกบ่ล่ะข้าวเฮา บ่แม่น มันเป็นข้าวสารดิ
บรรยากาศได้เลย
เจ้าก็มีก็กินได้ นั่นแนวกินอยู่หม้อสายแม่แม่นั่นไม่ใช่
บ่ บ่ทำกันบ่นี่
จ้าบ่กินหม้อไหนจ้า
บ่ให้บัวอยู่ว่า
แล้วกินอยู่หม้อสายแม่น่ะ
เอาก็บ่เอิ้นเลย ก็บ่เอิ้นลูกไผ่นะ ลืมลูกไผ่ติ
เอิ้นเขาแล้ว เขาบ่ทันมานี่จ้ะ
ท็อป มากินข้าวก่อน พาเมียมากินข้าว
ลูกไผ่ได้อีก
ไผ่น้อยนี่
อัน
อ๋อ เออ แม่น
อัน
มันตื่นอยู่ดิ
เบิ่งเสียงข่อยเนี่ย แต่เมียผมกลัวยังหยาด
ใครมาให้เขา เขาก็สิซื้อเอาเอง
นาย เอาลงโต๊ะนี่นะ
เอาไปกล้วยแม่ แม่
เออ
ลงมาที่ถ่ายคลิป
เอาแนวพุ่นเอาโต๊ะน้อยมาตั้ง พี่ โอ้ย ตื่นเบิด
บ้าจะบอก
เลยปลาคอยปลาคอยยังอยู่สองคน
เอาหน่อย ตั้ง
ได้ ได้ เฮ้ย มาให้ข่อยเบิ้ลตายห่าเดี๋ยวผมไงล่ะ
อ่ะ หมอสายแซ่บไหมแม่
พยางบ่อยู่
ยัง
พยาง
ป๋าเมื่อกี้กินข้าวก่อนหรือสิอาบน้ำก่อน
กินข้าวก่อนยังอาบ
สาระเทคบ่อยู่
มันเป็นพลาสติกหนานะ
น้ำนัวบ่
แล้วตากอีก
แซ่บ
โอ้ย เนาะ
เดี๋ยวยังดัง ขากขาก
บ่ได้มางานเขาเลยโอ้
มาแล้ว มา มา มา
นี่ได้มาวะนี่
เห็นโทษตะมือกินยา
มานี่บ่ล่ะ
มาจากกรุงเทพฯ ก็พร้อมแล้ว มาถึงมาฮอดแต่บ่เช้าละ เอ้พ่อแม่ลูกเต้ามาหาอยู่แนวอยู่แนวกินแซ่บๆให้ลูกเต้ากิน หลามปรุงหลามปลา ธรรมดาอยู่กรุงเทพบ่มีเด้หลามปลา พี่น้อง
ไทยเนาะ
ให้เอาโลกอกน้ำมาอยู่
เราถังเลย
ทางเขาเสียเหล่าใส่
ไม่เปิดก็กินไหมเขาไม่ได้ปึกก็เขาเมาแม่ว่า
บ่แม่นคือบ่ล้างบ่เสร็จที่นั่นหรอกก็ปูนจับ
ซื้อไหม
เอากำลังหนึ่งเพื่อนรอแป๊บนึง
มาจะบาทนะ
ก็ใจเย็นๆถ้าด่ามันปีนเลยได้กินด่ามันไหนอยู่
กินใส่บ้าน
เอาเดี๋ยวเอาเอา
เอาลงประหยัดหนาว
กูคน
สิเบิดในตอนเอาลงนี่
ไม่ได้เด้
ไม่ใช่ไปไหนความบ่
ใส่เด้อเนาะ
เออแซ่บเด้
เพิ่นเฮ็ดคือแกงนี่ล่ะ ใส่ปลาแดก มันจึงนัว
หอมพวกเจ้าจุน้องน้อง
ก็ให้สุดท้าย
ใส่มันจัง
ผู้ใดกว่า
ลุยบัน
เมื่อกี้เนี่ย ผู้หญิงรู้ใต้ลูกมัน
ผู้ชายตัว
โอ้โหเนาะ น้ำเด้อ เห็นกันอยู่หน้าห้างก็จะสิเป็นยังไงเด้อ
ตีกันสวยหน่อยสิ
มีแต่เขาได้สิตีมันโต
ไปหน้าห้าง
เขาก็บ่จักว่าโตเนาะ
บ่ฮู้จักว่าข่อยเป็นผู้ใดข่อยก็ญาติเขาคือกัน
ไม่ใช่นี่ก็เฒ่าแท้
บัดนี้ก็
แท้ดี
บัดนี้ก็จะว่าแต่บัดนี้ก็ว่าแต่เจ้าของโอ้สมัยก่อนนี่กูเก๋าเก๋า เจ้ามือย่างเข้าไปด้วยเล็กว่าเขาต่อขาเอา
ตบกับหัวอี
เออ
แม่นว่าสิเมตรเราหรอ
เคยเจอ
ตอบเสียกันตอบ
โอ้ยเดี๋ยวไปนั่น
ฮะเราไปซื้อเหล่ามาได้เอ็นอีพอว่าเราไปเถียงมันหรอ
เนี่ยกู
เออ
ซื้อเราใส่
เราไปซื้อเหล่ามาไปแม่หันว่าเสียเหล่าไม่เฮาแล้วท่านเขามา
เนี่ยกู
แต่จังนั้นละ
เอา
ซื้อเราใส่
ไอ้ใบไปซื้อเหล่าไปแม่หันแม่นบอก
ไอ้ใบเหรอ
เรื่องเมีย
มาเนี่ยถามว่าเมียกูคือบ่มากูก็ยังว่าเมียกูเมียกูอยู่ ว่าไปซื้อเหล้าซื้อเหล้าใส่เอาเมียกูซื้อ
เป็นไปแล้วตัวนี้ หนักแล้วตัวนี้ ห่วย
สองเดียวเดี๋ยวหันมันยังบ่หยุดอยู่
ถ้าฮอด6 ทุ่มนี่จะเป็นไดเด้อมื้อนี้เด้อ
เขาย่านนอนนอนกองเฟี้ยงคือเก่าเหรอข่อย
ไปซื้อเหล้ามาแล้วไปแวะหัน
มันไม่ซื้อเหล่าไม่
บ่เลิกหรอก
ไม่เลิกอร่อยมาก
หอดมากหรอบัด
ครับ ฝีมือต่างกันมา
เดี๋ยวของไทย
เอาหอดหรอวะมา
ไปยังโดดลอย
ไอ้บอลฟังมันนี่
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่หลดละ
หอนเด้อหอน
มึงก็กินแน่
จะกินนี่แหละเดี๋ยวเอาเขาลงให้ก่อน
ก็สิว่ากูเอาเปรียบอีก
บู
กินเขาเด้อ
เออไอ้ทักบอกแน่
ไผนอนฟังกันเสีย
ไอ้น้องก้อนกันเสียแล้วว่ะ
โอ้แม่ข่อยนอนฟังมูเจ้าร้องเพลงอะไรลูกพี่
เจ้าบักปลาเป็นนิสัยเลย
นี่ข่อย
เป็นนิสัยเขาหมุงก่อน
มันเป็นไงลูกแบบว่าอย่างนอน มันหิวนอนผู้มือนี่มันนอนมักนอนมากกว่ากินเหล้ากินเบียร์ไหม
กว่าเธอจะนอนก็เที่ยงคืน
เขาหมุงก่อน
บอกใหญ่ถ้าบอกดิ
เอาไว้ไงออกบ่ออกก็บ่ฮู้ล่ะ
ผู้ใดโชคดีวะ
เฮานี่ล่ะรอบเด้อรอบเด้อรอบเด้อ
นี่มันมากหรอบอกว่าไงตัว
ยัง
นี่
หาง หัวอยู่พุ่นกับ
พุ่งพุ่งผู้ใดหนาวอย่ากินให้ผู้ว่าหนาวกินพุ่งมัน
โต ไอ้น้อยโชคดีบอกใหญ่
ไปของน้ำต่อลูก
โอเคต้องแกบีเด้ไอ้นี่นี่นี่หัวตัวนี้ อันนี้หางมาเลยเด้นี่กลางตัวเท่าไหร่มา
กลางตัวกับหัว
ไม่มีกลางหน่อยกลางไหล
ผู้ใดหนาวอย่ากินใส่เด้อ
เอ้ย
คอยฮอดดิ
ห่อนด้วย
เออโอเคกินแล้วกันได้ผู้ใดหนาวห้ามกินเดี๋ยวมัน
นี่ลาไปลาไป
ต้นกล้วยเขาวางไงวะกูว่ามันรับปากขนาดนี้กูว่าบ่น่าพลาด
ไม่หรอก
แม่เห็นมาบ่
แม่ยกมือไหล
เอากับบ๊ายบายตัวมุข่อยวัดดี
ต้องเข้าใจว่าครอบครัวมันบ่คือครอบครัวเฮานี่
แต่ว่าขันมามากกูบุกเดี๋ยวกูพาลุย
เอ้า
ลุยกินในบ้านเขาเลย
ไปกินที่พุ่นก็ได้
เพื่อนยากแต่เล็กน้อยสองคน
แต่ว่าเฮา
ไอ้ไม้มัน
อยากให้มาร่วมกัน
มันลุกมาแล้วนี่นะมันยืน
เดี๋ยวเก่งมาอีกผู้หนึงจะซี่แม่นบ่ท้ายรูป
หน้ารถนั่น
โอ้ยเกลือเรา
เดี๋ยวไปหับเดี๋ยวโทรหาเพิ่นเก่งมามาได้ยามใดเพิ่นเดี๋ยว
แม่นแม่น
ว่าให้แกเฮ็ดเขาอีแม่แล้วก่อนเลยมากินน้ำส้มก็ได้เดี๋ยวเฮาเลยไปหาไปเอง
มันเว้าอยู่
เดี๋ยวไปทำงานคนละขั้นเฮาหับ
ไปได้อยู่แต่ว่าให้กินน้ำส้มมันว่าฮะมามามาเฮ้ยว่ายังไงอยู่ได้นานกี่โมงโอเคจัดไปเฮ้ย
หกทุ่มแล้ว
หกทุ่มแล้ว
มาสวยมาก
ต้อนรับด้วยเหล้าขาวเฮ้ยไม่ได้อ๋อเหล้าขาวมาแล้ว
เกิดทอง
เออวันนี้วันนี้
นี่หน้า
นี่หน้า
ร้าน
นี่ลูกไส้นี่ลูกไส้
นั่นลูกไผ่
นี่ลูกไผ่นะลูกสาว
แดงลูกสาว
ลูกไส้
เออลูกไส้แนะนำทีละคน
พ่อกล้วย
เออ
ทีม
นี่เมีย โอเคเพื่อนจบยกเด็ดมาเขานี่เอาเก้าอี้ออกเข้ามา
อาบน้ำได้บ้างอันนี้
เปิดลงคลิปยังวะนี่
บอกเพียง
ว่าแต่บางๆแน่ได้ว่าตั้งแต่ตั้งโต๊ะ
ปวดมาน่ะบางๆก่อน
อย่าให้
มึง
ตั้งโต๊ะ
อย่าเห็นหมอบนะหน้าดำแล้วนี่นะแต่หมอบ
เฮ้ยแกงนี่นะ
เฮ้ย บอกก็ได้เพื่อน
เบาๆแล้ว
น้ำเปล่าเนาะ
เดี๋ยวไปหาเพิ่นเก่งเดี๋ยวให้โทรหาฝาก
เมื่อกี้เห็นว่าอะไรกินบ่ได้
บอกไว้แล้ว
นี่เหรอเขาสิร่วมกันแหมมันได้เท่าไหร่กับอะไรเท่านั้นบ่ได้เฮา
หัวหลอน
กอดข้อเอาที่บาทแล้ว
เรายังนมยังแหน่นเนี่ยหัวหลอนอยู่เลยโอ้แก้มไข่ทุ่ม
เฮานี่ล่ะแล้วบอกแล้วไปหา
เรียบร้อยพี่น้อง กำลังสิเหลาแล้วบัดนี้ แจกคนเบิด
คือนิดหน่อยอยาก
เหลืออยู่ส่ำนี้
กินได้เอาผ้ามันเป็นหน่วยอยู่
เหลืออยู่เจ็ดแปดเก้า เหลืออยู่เก้าบั้ง แจกคนเมื่อคืนนี่
เจ้าก็ว่ามันเสียงไง มันก็ปล่อยเสียง
มันฮ้อน
เอาว่าขันจังไงเนี่ย
คืนมันฮ้อนมันบ่แซ่บ นี่
เขาอยู่ได้บั้งข้าวหลามนั่น พายเขาเจ้ากิน เขากินแต่ก้น
คันน้ำมัน
ทำได
ลองเบิ่งกันนะ ข้าวหลาม ข้าวหลามหนองสิมนะครับ
มันบ่น้อยดอก เบิ่งหูดังมันหรอก
ไม่ใช่ข้าวหลามหนองมนนะฮะ อันนี้ข้าวหลามหนองสิม มันแซ่บคือกันกับหนองมนบ่เนาะพี่น้อง ลองชิมมันก็เด้อ
หนองมน
กำลังสิเหลา
หนองมนอีหลี
<laughs> อย่าไปปาก มา อีหยังอ่ะ
ตายเดี๋ยว
คอใหญ่สะดุ้ง
นี่จะเอาไปใส่บางคนเฮ็ดไว้เมียกรุงเทพฯ บ่ที่จังไดนี่
นอกเย็น
ต้องถามเขาเด้อ บ่จักนำ
นอกเย็นไปกินกรุงเทพฯ แม่นจ้ะ
จักจะเอาไปกินจังใดล่ะ
นอก
หมู่ข่อยก็อยู่สามคนหนึ่ง ที่บ่เฮียนทั้งหลัง ลูกน้องเขาก็อยู่กับเขา บ้านนี้เขาก็บ่ทันได้เมียซ้ำบัด
เฮ็ดเป็นกันเป็นกันไปหมักวันย่าหมักมื้อวันอาทิตย์เอาไปใช้อยู่เย็นวันอาทิตย์จะไปหมกสู้กันกินบ้านป้า
เทศลาว
หมักไป
มัน
จังซั่นบ่
เออ จังซั่นตัว
จังซั่นก็ได้
หมักไปวัน มื้อวันอาทิตย์เอาออกจากอยู่เย็นไปหมกตัวหวานนี่ก็แซ่บตัว
มันใหม่นะ
ใช่ สิพอดีแนวนั้น
ออกมาลองชิมเบิ่งดู ข้าวหลามฝีมือ
โอ้ย ติดเกลือมัน ถ้ามันแห้งมันติดอีหลีตัว
นั่นน่ะดีปานนั้นตัว มื้อวานกูไปกินก๋วยเตี๋ยวจังซี่
นั่น เมื่อคืนมันฮ้อน
มันบ่ติดเมื่อคืน
ลูกสาวบักหน่อยอยากกูสิฮู้จักบ่ กู
เออ พาอยู่ พาให้สองบั้ง
ว่าบ่สุกจังสุกจังกินเป็นสมแนว
เมื่อคืนมันฮ้อน ถ้ามันเย็นมันติดอีหลี
นั่น
สิว่าเฮ็ดบ่เป็นบ่แม่นเด้ มันเย็นมันก็ติดอยู่เนาะ เกลือ
ติด มัน
ไว้บาท บั้งละ 50 บาท เขาตำกันตายตัวนี้
บั้งใหญ่เพิ่นให้ก็เอา
ว่าไง 50 บาทอิ่มเลย อย่าแทนเขาเลย
ก็สิอิ่มเนาะ
เนาะ มัน
แต่บั้งเดียวก็ว่าอิ่มหมดเด้นี่
มาเบ้าข่อยสิมา
นะ ลองบีเบิ่งกันนะ
เบ้าตุ้นข่อย
บีเบิ่งกันนะพี่น้อง โอ้ย บีน่าจะทัก มันมือเดียวมันก็จังใดก็ได้อยู่
ทางนี้มันยังหนา
โอ้ ลูกน้องมา ลูกน้องข่อยมาแนะนำพ่อแถว จังว่าเพิ่นกินข้าว แนะนำเพิ่นบ่มาเด้
ไผ
โอ้ย เขาคือบาทเขาเนี่ย
ไผน้อบาท
ลูกน้องเรียนนั่น
นี่น้ำพ่อแถวหยัง
ก็แนะนำพ่อแถว ต่อพ่อติดพ่อแถวกับมาน้ำพ่อตุ้ยตัว
นะ ลองเบิ่งกันนะ
พ่อตุ้ยเด้
แม่น
คันมันเฮาไปบอกปานใดมันก็บ่มาเด้อ
นี่พี่น้อง ข้าวหลามเฮา
มันนั่งกินข้าวอยู่นำหมู่เจ้านั่นน่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้อง
จุกขั้นแล้ว
เหลืองไอ้ห้อยอยู่เลย
จุก มันคือมื้อวานเอาจุกออกกัน
ว่าสิเป็นจังซั่น
แซ่บ
หวานแล้วไง
หวานมันพอดีเลย
ว่าแล้วค่อยไปเอาบังไม้
แซ่บ สำหรับข่อยส่ำนี่พอดี มันก็พอดี หวานก็พอดี แซ่บอีหลีพี่น้อง
ค่อยๆ แล้วบางๆ ยังดอกเลย
เฮ็ดยามใดก็เบิด อันนี้คันบ่จ่งไว้ เบิดแต่เมื่อคืนพี่น้อง เบิดแต่เผาแล้ว
ปลากระบอกสุดยอด หวาน
มันสิพอดีเด้
ใส่ถั่วนำ ใส่ถั่วดำนำนี่พี่น้อง แซ่บแซ่บ เฮ็ดเอง ข้าวหลามหนองสิมครับ
บางไม่ได้ตีเพิ่นไหนมาเอาบ่หรือยังบ่อยู่เพิ่นถิ่มอยู่เอามาแล้วบ่ ตัว
เอามาร่วมกันเหรอบ่
จ้าถิ่มอยู่จะแค่เอามาแล้วบ่
เมื่อ
เพิ่นลืมข้าวเพิ่นบ่เนี่ยเพิ่น
บั้งสองพี่น้อง บั้งแรกแซ่บ เอา บั้งเดียวบ่พอ สองคน มันแซ่บ
มางัดก่อน มันสิถืกไหม มันสิถืกอะไร
ต้องมีบั้งสอง
นี่หมองมางานมานี่บ่ มาหยัง อยากปีใหม่บ่
หวานมัน ฉันคือเธอ พอดี พอดีเลยพี่น้อง บ่หวานหลาย บ่มันหลาย
มันหนาอยู่
เนี่ยพอไปให้หวานนอนยาเลยนอน
ไป สินอนตอนว่าให้นอนนี่
นอนในห้อง
ให้นอนเนี่ย
มันพาเลย พาออกกันเดียวหน่อยเนาะ หนา
มันบ่คือไม้ไผ่อันที่เขาเฮ็ดข้าวหลามโดยตรงเด้ อันนั้นเขาทุบแตกโป๊ะโลด บัดนี้ก็เกลือติดดีๆ อันนั้น ไม้ไผ่อิหยังเหรอ
ไม้ไผ่โป่ง
ฮวกแม่นบ่
ไม้ไผ่ของเขานี่
เขาทุบออกแตกโป๊ะแล้วก็เป็นเกลือติดงาม อันนั้น
เดี๋ยวเขาทุบโป๊ะ
เออ เจ้านั่นก็เฮ็ดแซ่บแบบนั้น อันพุ่มไม้ไผ่นั่น
ถ้าเขาบางๆ เขาทุบโป๊ะ
ปลา
เอาพี่น้องปอก บั้งที่สองแล้วบัดนี้
เออ ถ้ากิน ถ้ากินว่ะ
โอ้ย เห็นเสียบ
คักเนาะ
มันขึ้นกับอิ่มย้อนดากมันนี่
ติ
มันแห้งอยู่บ่ ขึ้นหนามัน
พาไอ้ผู้นั้นผู้นี้กินก้นมันนี่
อิ่มบาน
อิ่มตัว ห้าบั้งหกบั้ง
เขาก็ว่ามึงดีต่อถักอีกก็ได้ ก็พวกมึงอยู่แถวนี้เขาว่ามึงดีต่อดอก อย่างเขาเอิ้นมึงกินเบิดต่อดอก แต่มึงที่บ่สู้เขา
ไปได้เบิดน่ะพ่อใหญ่
คนนี้มันก็ไปได้เบิดน่ะ
ข่อยมันชนซุ่มชน
คนสาธารณะ
มื้อแลง มื้อแลงเปิดไอ้หนุ่มชุมชนเด้อ
เมาอยู่กลุ่มน้องประเขตอะ
คนสาธารณะ ไปใส่คนเขาก็
ไปข้อยก็เมา
คนเขาก็เอิ้น
คนบ่เสียเปรียบคน
ถ้าคนที่ว่า
คนเฮ็ดดีต่อคนบ่เป็นหยัง
คือหาลางคนนั่น
แล้วแม่
ข่อยเห็นคักแล้วอัน
เห็นหยังอีกเนาะมื้อเช้า บ่เห็นจับหยังอีกบ่
เออ ข่อยเห็นคักแล้ว
มานี่
ออกมาถอด เอาทั้งก้นให้ข่อย ก็บ่มักหวานคัก เออ หัก หัก
มาพอดีวะนะ
ไผล่ะ
ว่าม่วนมา
แม่นอีหลีบ่
จ้ะ
พี่น้อง บั้งที่สอง
บั้งสองก็เบิดคือเก่า เพราะว่ามัน
เอ้ยน้อง บั้งที่สอง
บั้งสองก็เบิด จังนั้นก็บั้งสามนี่ นั่งอยู่นี่กินเบิดสามบั้งบัด
มันคือแซ่บเลยเหรอ
มันแซ่บ
มันแซ่บเด้ ของ
เกียร์เลย มันติดเกียร์แล้ว
หอมเนาะ
เดี๋ยวจะให้ไป
เป็นตาเฮ็ดขายอยู่เด้นี่ แต่ว่าเฮ็ดยากโพด บ่เฮ็ดฮ้อนดอก <laughs> แต่เฮ็ดกินถ่ากินสองมื้อเว้ย คลิปนี่สองมื้อจังได้ถ่าย จังถ่ายจบบัดนี้นะ พี่น้อง
เครื่องตัวเราครับ
เข้า
แซ่บคักแซ่บนะ
กินจ้ำกระจุกเลย จ้ำเขาจักปั่นสองปั่น
กินบั้งละสองคน แซ่บ
มันอยากมาด่างถ้วยมันตาย นางอยู่ว่าปีว่าเบี้ยนเลย
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กินข้าวแลงแล้วบ่ได้เด้อ